เคยเห็นปะ
ว่าแล้วเชียว
พัดลมนั้นหมู มันจะเป่ากระแทกหน้าแบบนี้ จัดการเลยลูกนั้นกับพวกฉันทำงานกันเป็นทีม เฮ้ย เฮ้ย เป่าไวๆดิ เจแพรรี่จะเล่นบ้าง
ตั้งแต่มันมีแฟนนะพูดมากจริงๆ
เออใช่ใช่ใช่
มันแข็งแรงจริงๆ เจ้าเป็ดตัวนี้
หลบไปตาชันกี้ เจ้าพวกเป่าไม่มีศิลปะ
น้องเป็ดล้มแบบง่ายๆเลยนะ
เฮ้ยอย่าทำกันจังสั้นอีกทีไป ล้มนะเว้ยอย่าให้ขายที่หน้า
ต่อไปตาฉันเล่นบ้าง
คือเองอ่ะไม่ได้เล่นไปนั่งตรงนู้นไป
<laughs> เดี๋ยวขอฉันโทรศัพท์แป๊บ
มันโทรฟ้องแฟนแล้วล่ะปุกกี้
ตาเองครับตาเอง ดักกี้ and Friends มันทำร้ายเขาอีกแล้ว มีใครบ้างนะหรอ มีปุกกี้กับนางเป็ดยำโลยังไม่มา
จะทำอะไรฉันได้
เออทำอะไรได้ไปไกลๆไป ไปจิ้วจิ้ว
เฮ้ยตัวเองเขาก็เจ็บมากเลย
เจ็บอะไรยังไม่ทำอะไรเลย
อ๋อค่ะค่ะห้านาทีใช่ไหมคะ รอแป๊บ รอห้านาที
ชายจะมาให้ทันใดชายจะมาให้ทันทีเฮ้ยจวนไปเร็วแฟนผมโดนทำร้าย
โอ้ยผมก็มาติดๆเนี่ย
เอานี่โชว์ก่อน แน่อยากได้หรอครับของแฟนผมสวัสดีครับคุณสมจีนผมไปละ
อ้าวทักทายกันแค่นี้เหรอ
ตัวเองคะเมื่อไหร่จะมา
ชายจะมาให้ทันใดและชายจะมาให้ทันทีเต้จ้าอย่าร้องไห้จ้ะ ฮะน้องเป็ดแกล้งอะไรแฟนผม
หาแกล้งลายแกล้งลาย
ไม่ได้แกล้งอะไรเลยแค่ไม่ให้มันเล่นเนี่ย
ใช่ใช่
เต็งจ้าเอานี่ไปจัดการมัน
มันคือกล่องกระดาษ
แต่ข้างในมันมีพัดลม
ฮะ ว่าไงนะ
เฮ้ยเจ้าอ้วนพูดเสียงดังไหม ก็เอาไปเปิดสิ
ฮะ
เออเดี๋ยวเขาเปิดให้นะจ๊ะ แบมือนะจ๊ะ แล้วสายคล้องคอไปไหนอ่ะ
อยู่นี่
โอ้ยแล้วจะเอาไปเล่นทำไมของแฟนผม
อะ
เดี๋ยวเขาคล้องคอให้นะจ๊ะ
ค่ะ
ติดอะไร
นี่หน้าผากฉัน นี่มาเลยเว้ย
เต็งวันนี้พกหลอดไฟมาเหรอ
หลอดไฟอะไรอ่ะ
เอาก็ตรงเนี้ยสว่างน่าดู
โอ๊ย ก็หัวฉันเป็นแบบนี้ ชายกายหลายรอบแล้วนะ
ผู้หญิงเขาห้ามล้อแบบนี
แต่มัน้สว่างนะ
ฮะ ว่าไงนะ
ผมไม่รู้เออเจ้าอ้วนวันอะไรกันเราก็เดินนะ
เข้าใจไหมจะอวดห้ามล้อคนอื่นนะ
เต็งจัดการมันได้แล้ว
โอเคโอเคโอเคผมผิดเอง
เคยเห็นปะ
ว่าแล้วเชียว
พัดลมนั้นหมู มันจะเป่ากระแทกหน้าแบบนี้ มันยิ้มให้เองด้วยนะ No
อืม น่ารัก น่ารัก
เต้งโชว์มาได้สีอะไรอ่ะ
เค เค เห็นเปล่าว่าตัวเขาสีอะไร
สีส้ม สะใจแล้วใช่ไหม
ยังยังยัง
ตัวนู้นมันทำเอง
แต่เองเป็นเพื่อนมัน
ฉันจะเป่าลูกบอลให้มันพุ่งขึ้นไป
เตงวางบนโต๊ะจ้ะเพราะยังไงมันก็ไม่มีทางเป่ามาได้
จ้ะนั้นหมูลุย มันไม่มีทางมาได้หรอก
เฮ้ยปิวออกอีกลูกหนึ่งดิ
อีกลูกนึงก็หมดสิทธิ์
เฮ้ยปิวออกเหมือนกันเฮ้ยเป็นไปไม่ไล่อีกทีหนึ่งสิ
มาดิ
มันคิดได้ยังไง
เฮ้ยอย่างนี้หนูนิดกระเป๋าไม่โดนดิ กี้ไปเล่นที่อื่นกันเถอะ
<laughs> แล้วก็เป่าหน้ามันต่อเย็นไหม
โอ้ยลบ
เป็นไงเตงพัดลมหมูสีส้มทรงพลังไหมจ๊ะ
ทรงพลังมากเลยจ้ะ อุ้ย
ตามไปจัดการมันต่อสิจ๊ะข้างบนน่ะ
แตงเขาเบื่อตัวนี้แล้วอะ
อุ้ย
ว่าไงนะคนดูเขาอยากดูสีนึง
ครับผมเป็นไงจ๊ะพัดลมหมูสีส้มสวยไหม
สีส้มที่ไหนนี่มันสีเหลืองเออใช่สีเหลือง
อ๋อโทษทีพอดีเขามองผิดนะเพราะความรักมันบังตา
โอ้ย
หนีมาเล่นตรงนี้แล้วกี้แล้วหมาสองตัวหายไปไหนอะ
ไม่รู้ดิ
แล้วทำไมหัวฉันเหมือนหนักๆอะ
อืม คิดไปเอง
คิดไปเองอะไรเอามาวางไว้บนนี้ทำไม
เฮ้ย ดักกี้ แล้วหมาสองตัวไปไหนอะ
ไม่รู้ดิสงสัยเดินเล่นมั้ง
เออ สงสัยมันเหงามั้ง
เองต้องกลิ้ว โหมันลอดช่องไปหมดเลยว่ะ
ไม่ใช่ขนมหวาน
โอ้ยหมายถึงลูกบอลลอดช่องน้องเป็ดอะ
เต้งเชิญเลยจ้ะไปจัดการพวกมัน
นี่มันกล่องเดิม
โอ้ยเปิดดูก่อนสิ
โอ้ยใจเย็นๆอย่าเพิ่งเถียงกัน เปิดมาแล้วข้างในเป็นสีเหลืองนะเจอแน่
อ้าวแต่ถ้าเป็นสีอื่นทำไง
ไม่รู้เปิดดูก่อน
ถ้าเป็นสีอื่นนะโดนเบิร์ดจะโหลกแน่
ฮะ นี่ไงมันสีเหลืองไม่เห็นเนาะ
กลับด้านสิ
อ้าวสีดำนี่นาเจ้าโลเมื่อกี้บอกมาสีเหลือง อุ้ย ฮะเอาสายคล้องคอไปเล่นทำไม โลเหงาโลไม่มีอะไรเล่น
ฮะควรทำไงมันไม่ใช่สีเหลือง โอเค
บอกแล้วว่าอยากกินหมาเน่า เออใช่เอ้ยคนที่ไหนจะกินหมาเน่า
โอ
โอ้
้
ยรำคาญ
ยรำคาญว่ะนางเป็ดเป่าเลย เอ็งเอามาตัวมันหนักเกินไปหาตัวเบาๆดี
เออว่ะไม่ไม่มันอยู่ที่การเป่า
มามากีเล่นมั่งเอาเฮ้ยหมาสองตัวไปอยู่นี่ได้ไงวะ เอ็งอยู่ตรงนี้เลย
พวกเราเล่นกันแค่สองคนพอเว้ย
เออใช่ใช่ใช่
เต็งรีบวิ่งไปเลย
ค่ะ ชนฉันทำไมอ่ะ
แฟนผมไม่ได้ชนห้องพัก
เหรอ หรือว่าผลไม้อ่ะ เฮ้ย โลสายของคอมาดิลูกบอลรอแป๊บขอใส่ก่อน อย่าเพิ่งมานะลูกบอล อ่ะเรียบร้อยอย่าเพิ่งมาฉันขอเปิดสวิตช์แป๊บ เฮ้ยลูกบอลอย่าเพิ่งมาฉันขอแกล้งเพื่อนฉันก่อน
โอ้ย
เอออยู่นิ่งๆตรงนั้นไปก่อน
โอ้ยเก่งเหลือเกินสั่งหยุดอะไรก็ได้ด้วย
จะเอาอะไรกับละครอ่ะ
โอ้ยเวลาเหลือไม่รีวิวไปด้วยเลยอะ
อ่ะได้ ชุดของเขาจะเป็นสีดำแล้วก็มีรูปหัวใจอยู่ตรงนี้มีหูสองข้าง
เอ็งไม่บอกด้วยหรอว่าหูเขาสีอะไรอะ
สีดำ ลูกบอลเตรียมตัวมานะขอประจำที่ก่อน เตรียมตัวเป่านะพัดลมน้อนหมูดำ
แฟนผมเก่งจริงๆ
ดากีมันเอามันลมมาเป่าอีกแล้ว
ฉันก็เดิน
เองล้างแค้นหน่อย
ได้
มาได้เลยเจ้าน้อง
กล้าท้าทายขนาดนี้เลยเหรอได้
จัดการเลยลูกนั้นครับพวกฉันทำงานกันเป็นทีม
เฮ้ย เฮ้ย ฉันถึงกับหลอดหล่นเลย
กี้ฉันไม่ชนะมันเลยอะฉันเห็นแล้ว ชนะเสร็จแล้วทำไง
ไปเป่าหน้ามัน
ดีมากไป
อืมอ้าวทำอะไรกันอ่ะ แล้วมาเป่าเลยหน้าผมเนี่ย
ผิดตัวสองตัวนู้นสิ
เดี๋ยวนี้เป็นลูกน้องมาแล้วเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ มันคือหน้าที่นะ
เอ็งตั้งใจ
เออตั้งใจมีอะไรปะ เป่าให้หน้าเมเองมันสั่นสวย เป่าไปที่รูจมูก
เพื่ออะไรอ่ะ
คำสั่งแพรรี่ แล้วก็เป่าไปที่ด้านข้างของมัน มาหน้า ด้านข้างมาหน้า ด้านข้าง
โอ๊ยทำไมไม่เป่าของปุกกี้บ้างอ่ะ
อ้าว
อยากเล่นก็ไม่บอก
อาปากกินลมเข้าไปได้ข่าวว่าหิว อากว้างกว้างกว้างนี้
โอ๊ยคนไม่ใช่ไททัน
พอยังจ้าลูกเพลีย
โอเค โอเค อีกคนละหน่อย
ตบมือสิอ้วนแล้วพูดตามผมนะ เก่งจริงจริงเก่งจริงจริงเก่งจริงจริง
จำไว้นะ แฟนฉันปกป้องฉันได้วันหลังอย่ามาแกล้ง
พวกมันนู้น
เอาดูพี่จำไว้นะ
อืมเดี๋ยวหน้ามาใกล้แสบตา
เต้คะมันล้อหัวเขาอะค่ะว่าแสบตา
ไปจัดการมันต่อในตอนที่สองจ้ะ
ตอนที่หนึ่งขอยืมเล่นก่อนนะ
ใช่ ขอยืมก่อนนะ
แต่พวกมันเอาของเขาไปหมดเลย เจอแน่ตอนที่สอง
ฮะ มีตอนที่สองด้วยเหรอ?